เข้าสู่ผลิตภัณฑ์เลยนะคะตัว TR90 นะคะใน 1 เซตเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะก็จะมีตัว เจ-สตาร์ท ซีเอนทีอาร์แอล Complex แล้วก็เครื่องดื่ม shake นะคะที่จะทำให้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซตนะคะเป็นระบบเป็น system นะคะย้ำผลิตภัณฑ์ TR90 จะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วๆไปในแง่ของการดูแลรูปร่างนะคะตรงที่ TR90 จะถูกผลิตมาเป็นระบบนะคะเป็นเซตเป็นระบบเป็น system นะคะที่จะช่วยทำให้รูปร่างของคุณมีความ fit and firm มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งสารอาหารที่อยู่ใน TR90 นี้นะคะจะดูแลนะคะทำให้ผิวรูปร่างของคุณเนี่ยถูกการ ดูแลที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยสารสำคัญต่างๆที่อยู่ใน 1 เซตนี้นะคะซึ่งแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรนะคะตัว เจ-สตาร์ท นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลรูปร่างของคุณนะคะโดยคล้ายๆกับเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะทำให้ร่างกายของคุณเตรียมพร้อมที่จะรับสารอาหารตัวอื่นๆที่อยู่ในเซตของ TR90 เพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นสารอาหารที่ช่วยดูแลรูปร่างของทุกๆคนแบบองค์รวมนะคะ เจ-สตาร์ท จะทานยังไงนะคะก็ทานง่ายมากๆเลยใน 1 กล่องของ เจ-สตาร์ท มันจะประกอบไปด้วย เจ-สตาร์ท เป็น 2 ซองนะคะใน 1 กล่องมี 15 ซองนะคะฉีก 1 ซองนะคะละลายน้ำ 1 แก้วหรือประมาณ 240 มิลลิลิตรนะคะน้ำอะไรก็ได้เลยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าน้ำเย็นน้ำผลไม้อะไรก็ได้ที่คุณชื่นชอบนะคะก็สามารถละลายได้เลยนะคะแต่หลีกเลี่ยงหน่อยถ้าเกิดว่าไปละลายในนมนะคะเอาเป็นน้ำธรรมดาน้ำผลไม้น้ำเปล่าธรรมดาก็จะดีที่สุดนะคะดื่มในระยะเวลา 15 วันแรกของการเข้าโปรแกรมแต่ใน 1 เซตนะคะถ้าเกิดว่าคุณสั่งซื้อในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะได้ตัว เจ-สตาร์ท แถมเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถทานอย่างต่อเนื่องไปได้เลยนะคะสำหรับของแถมที่เรามีให้นะคะเพื่อทำให้ร่างกายของคุณเตรียมความพร้อมในแง่ของการเติมเต็มสารอาหารตัวอื่นๆที่อยู่ในเซต TR90 ได้เป็นอย่างดีนะคะตัวถัดมา TR90 Complex นะคะตัว Complex จะถูกออกแบบมานะคะด้วยสารอาหารที่อยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากผลองุ่นนะคะหอมใหญ่พริกชาเขียวส้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งเป็นสารอาหารนะคะที่เราทำการวิจัยแล้วก็ค้นคว้าไว้แล้วว่ามันจะช่วยนะคะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมีกระบวนการเผาผลาญนะคะไขมันออกจากร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นและยังช่วยกระบวนการในแง่ของการรักษาและคงสภาพกล้ามเนื้อต่างๆให้กับร่างกายของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะคนที่ชอบไปฟิตเนสบ่อยๆนะคะกระบวนการเผาผลาญนะคะที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นจะทำให้คุณเนี่ยมีกระบวนการเผาผลาญไขมันออกจากร่างกายได้ง่ายและดีมากยิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญมันไม่ได้เอาไขมันออกจากร่างกายคุณเพียงอย่างเดียวนะคะมันเอากล้ามเนื้อกลับสู่ร่างกายของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าสารอาหารที่อยู่ในคอมเพล็กซ์นี้จะช่วยรักษาและคงสภาพกล้ามเนื้อของคุณไว้นะคะ ทำไมเราต้องทำให้เกิดกระบวนการนี้นะคะถ้าสังเกตดูผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วๆไปจะเน้นในแง่ของการเร่งการเผาผลาญอย่างเดียวนะคะคือทำให้ร่างกายของคุณมีอัตราการเต้นของหัวใจที่เยอะขึ้นเหงื่อออกมากขึ้นกระบวนการเผาผลาญไขมันออกจากร่างกายเยอะขึ้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีการลดน้ำหนักที่ผิดวิธียกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณไปฟิตเนสนะคะเราไปวิ่ง3ชั่วโมงอย่างหักโหมเพราะพรุ่งนี้เราต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณออกกำลังกายแบบผิดวิธีกระบวนการเผาผลาญในร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะและมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า Yo-Yo Effect นะคะก็คือปรากฏการณ์ที่ร่างกายนะคะจะสั่งการไปที่สมองให้คุณมีการกินอาหารที่เยอะมากยิ่งขึ้นเพื่อเติมเต็มอาหารกลับเข้ามา เพื่อชดเชยกับก้อนไขมันที่มันสูญหายไปหลังจากที่คุณออกกำลังกายอย่างผิดวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ผิดวิธีไม่ว่าจะเป็นการ เจาะดูดไขมันออกจากร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่จินตนาการง่ายๆสมมุติว่าตอนนี้ทุกคนมีพุงนะคะจินตนาการไปพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีพุงอยู่ในมีไขมันอยู่ในพุงก้อนใหญ่มากสมมุติว่าตอนนี้คุณพุงใหญ่เหมือนคนท้อง5เดือนจินตนาการไปพร้อมกันเนาะนะคะวันนี้ถ้าคุณเดินเข้าคลินิกนะคะเพื่อไปดูดไขมันก้อน5เดือนของคุณเนี่ยออกไปจนหมดเลยจนหน้าท้องของคุณแบนราบเลยหรือว่าวันนี้คุณซิทอัพ3ชั่วโมงหรือคุณไป วิ่งไปออกกำลังกายไป ยกน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ก้อนไขมันเนี้ยมันออกไปอย่างรวดเร็วนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะคะหรือบางคนหนักกว่านั้นคือเลือกที่จะลดน้ำหนักคือการไม่กินอะไรเข้าไปเลยนะคะเพื่อจะทำให้ร่างกายไม่อ้วนมากไปกว่านี้นะคะการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะคะมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ชื่อว่า Yo-Yo Effect ทั้งหมดเสมอนะคะคือ ร่างกายจะเกิดกระบวนการสั่งการไปที่สมองนะคะเพื่อทำให้เราอยากกินอาหารเต็มที่เลยเพื่อทำให้ก้อนไขมัน5เดือนนี้ที่มันถูกดูดออกไปกลับคืนกลับมานะคะร่างกายจะตกใจว่าเฮ้ยอยู่ๆก้อนไขมันนี้มันหายไปไหนฉันก็จะต้องกิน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 กลับเข้ามาเพื่อทำให้ก้อนไขมัน5กิโล5เดือนของคุณเนี่ยกลับคืนมานะคะแต่บางคน Yo-Yo Effect ไม่ได้จบแค่ก้อน5เดือนนี้มันกลับมานะ Yo-Yo Effect ไปตลอดคุณอ้วนหนักกว่าเดิมนะคะแต่ TR90 จะไม่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นั้นเพราะเรามี TR90 Complex เพื่อทำให้ไขมันเนี่ยมันถูกออกจากร่างกายผ่านกระบวนการเผาผลาญผ่านกระบวนการออกกำลังกายต่างๆนะคะเอาก้อนไขมันท้อง5เดือนนี้ออกไปจากพุงของเราแต่จะเสริมกลับเข้ามานะคะเป็นก้อนของกล้ามเนื้อ เพื่อทำให้ร่างกายไม่เกิดปรากฏการณ์ Yo-Yo Effect ไม่ตกใจว่าก้อนไขมันนี้หายไปไหนนะคะเพราะว่าจะหลอกคล้ายๆกับเป็นการหลอกร่างกายว่าก้อนไขมันนี้มันไม่ได้หายไปไหนน้ำหนักฉันจะยังเหมือนเดิมแต่เราเปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อแทนนะคะเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีคุณอย่าหวังที่จะไปลดแต่น้ำหนักบนตาชั่งนะเชื่อว่าสาวๆทุกๆคนหรือแม้กระทั่งหนุ่มๆทุกๆคนก็เป็นเหมือนกัน ขึ้นไปอยู่บนตาชั่งนะคะถ้าสมมุติว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้น1ขีดเราจะเสียใจมากเลยแต่ถ้าน้ำหนักเราลดไปขีดเดียวนะหรือ 0.5 ขีดก็แล้วแต่เราจะดีใจมากๆแต่ในความเป็นจริงนะคะน้ำหนักที่มันเปลี่ยนแปลงแค่ไม่กี่ขีดมันคือน้ำนะคะที่มันเสียไปในแต่ละวันหรือบางคนกินน้ำนะคะแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักนะคะจริงๆแล้วสัดส่วนของน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่สัดส่วนค่อนข้างเยอะในร่างกายของเรานะคะเพราะว่าเลือดก็เป็นน้ำนะคะน้ำที่เรากินในแต่ละวันเหงื่ออะไรก็แล้วแต่นะหรือบางคนมีประจำเดือนมีรอบเดือนก็มีเลือดเยอะแยะมากมายเป็นน้ำทั้งนั้นนะคะมันมีผลทำให้น้ำหนักของเราแกว่งได้นะคะการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีให้คุณดูที่เปอร์เซ็นต์ของไขมันกับเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อในร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเปอร์เซ็นต์ของไขมันหลังจากที่คุณอยากจะดูแลรูปร่างจะต้องลดลงนะคะในขณะที่เปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อในขณะที่คุณดูแลรูปร่างจะต้องเพิ่มขึ้น นะคะเราจะไม่ลดน้ำหนักโดยการลดแต่เปอร์เซ็นต์ของไขมันโดยที่สภาพกล้ามเนื้อของเราเหลวเป๋วนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อหรือโปรตีนต่างๆนะคะจะเป็นตัวหลักในการทำให้รูปร่างของคุณ firm นะคะและมีรูปร่างที่ดีรวมไปถึงกล้ามเนื้อจะเปรียบเสมือนเตาเผาไขมันนะคะจุดไหนที่คุณมีกล้ามเนื้อเยอะๆไขมันบริเวณรอบๆนั้นจะหายไปได้ค่อนข้างเยอะสังเกตดูนะคะถ้าเกิดว่าอะไรก็แล้วแต่คุณใช้งานมันบ่อยๆเช่นถ้าคุณถนัดมือขวาแขนข้างขวาของคุณจะเน้นไปที่กล้ามเนื้อเยอะในขณะที่ไขมันจะน้อยนะคะแต่ถ้าคุณไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะต้นขาของคุณจะใหญ่ด้วยไขมันหน้าท้องของคุณจะใหญ่ด้วยไขมันจุดไหนที่เราไม่ค่อยเคลื่อนไหวไขมันจะมาเกาะแทนและกล้ามเนื้อมันจะน้อยนะคะเพราะว่าเตาเผาของไขมันมันก็จะน้อยไปด้วยเพราะฉะนั้นการดูแลน้ำหนักที่ถูกต้องคุณอย่าลดแต่ไขมันอย่างเดียวนะคุณพยายามเสริมสร้างกล้ามเนื้อเข้าไว้นะคะเพื่อเป็นอีกทางหนึ่งในการเผาไขมันออกไปจากร่างกายของคุณได้ง่ายมากขึ้นนะคะ TR90 Complex ทานยังไงนะคะ เปิดกระปุกมาคุณหยิบมาเลย2แคปซูลนะคะในตอนเช้าก่อนอาหาร 15-20 นาทีนะคะแนะนำให้คุณกินก่อนอาหารนะในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะคุณจะกินเวลาไหนก็ได้แต่พยายามที่จะกินก่อนอาหารแต่ถ้าเกิดว่าคุณลืมกินข้าวไปแล้วทำยังไงคุณก็กินหลังอาหารได้นะคะแต่พยายามที่จะไม่ลืมนะก็แนะนำให้กินก่อนอาหาร 15 ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะตัวถัดมา CNTRL นะคะสารอาหารที่อยู่ใน CNTRL ชื่อจำง่ายๆ CNTRL ย่อมาจาก Control นะคะซึ่งมันมีหน้าที่ในแง่ของการควบคุมความอยากอาหารให้กับคุณนะคะ CNTRL จะถูกผลิตมาทำให้คุณไม่อยากอาหารนะคะแต่จะไม่เหมือนยาลดความอ้วนนะยาลดความอ้วนคุณกินเข้าไปมันจะไปกดที่สมองของคุณทำให้คุณไม่อยากกินอาหารอะไรใดๆเลยรวมทั้งน้ำด้วยนะคะอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็แล้วแต่คุณจะไม่อยากกินทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะผอมแน่ๆจากยาลดความอ้วนนะคะหลายๆคนเลือกกินยาลดความอ้วนไปแค่ 3-4 วันน้ำหนักตัวลดนะคะลดแน่นอนเพราะคุณไม่กินอะไรกลับเข้ามานะคะแต่การลดแบบนี้มันผิดวิธีนะคะเพราะว่าร่างกายของคุณจะโหยหาอาหารจะเกิดปรากฏการณ์ yoyo effect ภายหลังได้อย่างทันทีนะคะรวมไปถึงเกิดการเสพติดยาได้ค่อนข้างเยอะเพราะโครงสร้างของยาลดความอ้วนหน้าตาจะคล้ายๆกับยาบ้า นะคะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นยาที่ผิดกฎหมายไม่มีขายตามท้องตลาดแต่ชอบกันเหลือเกินนะคะที่จะเอาไปผสมอยู่ในยาลดอยู่ในอาหารเสริมที่ช่วยดูแลน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นการที่จะดูแลรูปร่างผ่านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณต้องดูด้วยนะผลิตภัณฑ์จะต้องได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ปลอดภัยเป็นสารอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะเพื่อทำให้สุขภาพของคุณไม่เสื่อมโทรมหลังจากที่คุณลดความอ้วนนั่นเองนะคะ CNTRL นะคะวิธีการกินกินยังไงนะคะก็แกะกระปุกมาทานเหมือนกันกับตัวคอมเพล็กเลยก็คือครั้งละ2แคปซูลก่อนอาหาร 15-30 นาทีนะคะในตอนเช้าและตอนเย็นเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากดูแลรูปร่างด้วยเซตของ TR90 นะคะตื่นเช้ามาทาน J-Start 1 ซองผสมน้ำ240 มิลลิลิตรนะคะหลังจากนั้นก่อนทานอาหารเช้านะคะให้ทาน2เม็ดของคอมเพล็กและ2เม็ดของ CNTRL นั่นแปลว่าในตอนเช้าก่อนอาหารคุณจะต้องทาน4แคปซูลนะคะและทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในตอนเย็นแต่ J-Start ไม่ต้องทานแล้วทานแต่ตอนเช้าอย่างเดียวนะคะถ้าตอนเย็นนะคะก็ทานคอมเพล็กซ์2เม็ดแล้วก็ CNTRL อีก2เม็ดก่อนมื้ออาหารนะคะและในมื้ออาหารนะคะนั้นอยากจะให้คุณควบคุมนะคะสัดส่วนของมื้ออาหารนะคะให้ถูกต้องตามหลักการของคนเข้าโปรแกรม TR90 นะคะซึ่งในมื้ออาหารนั้นๆนะคะในตอนเช้ากับตอนเที่ยงนั้นอนุญาตให้คุณทานได้เยอะนะคะแต่ลดเปอร์เซ็นต์ของไขมันลงเน้นไปที่โปรตีนสัดส่วนของโปรตีนและสัดส่วนของผักผลไม้ให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแต่ในมื้อเย็นนะคะนัดขอเลยนะคะให้คุณเปลี่ยนมื้อเย็นของคุณนะคะไม่ว่าตอนนี้คุณจะกินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างหมูกระทะอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณตัดสินใจเข้าโปรแกรม TR90 แล้วคุณเปลี่ยนมื้อเย็นของคุณให้เป็นเครื่องดื่มเชคแทนซะนะคะคุณสามารถเลือกได้ใน1เซตนะคะจะเป็นเซตของวานิลาหรือช็อกโกแลตก็ได้ก็ตามแต่คุณชอบถ้าใครชอบหอมๆหวานๆหน่อยก็เน้นเป็นวานิลาแต่ถ้าใครชอบเข้มๆหน่อยก็เป็นตัวช็อกโกแลตได้เลยนะคะใน1ซองของตัว shake นี้นะคะจะประกอบไปด้วยตัวโปรตีนเข้มข้นนะคะซึ่งจะทำให้คุณได้รับโปรตีนเพื่อกลับเข้ามาเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของคุณแบบเต็มที่นะคะรวมไปถึงใยอาหารจากพืชด้วยนะคะเพื่อดูแลระบบขับถ่ายของคุณนะคะป้องกันระบบขับถ่ายบางคนทานไปแล้วในสัปดาห์แรกๆอาจจะมีการท้องผูกบ้างเนี่ยหรือบางคนท้องเสียบ้างนะคะก็ให้ร่างกายค่อยๆปรับตัวนะคะดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพโดยการทานผักแล้วก็ผลไม้เพิ่มเติมนะคะ คนที่เข้าโปรแกรม TR90 นะคะส่วนใหญ่จะได้รับสารอาหารที่น้อยลงคุณจินตนาการง่ายๆนะคะจากเดิมมื้อเย็นนะเชื่อว่าหลายๆคนกินอย่างจุใจมากทำงานกลับมาก็เครียดขับรถกลับมารถก็ติดถึงบ้านโอ้ฉันอยากมีเวลาแห่งความสุขนะคะนั่งดูละครไปกินไป ทานขนมไปกินนู่นกินนี่เยอะแยะมากมายนะคะสารอาหารเราเยอะมากๆเพราะฉะนั้นระบบขับถ่ายของเราจะถูกดีไซน์มาเพื่อรองรับอาหารที่เรากินโดยปกติตลอดระยะเวลา 10 20 30 ปีที่คุณใช้ชีวิตมาแต่ถ้าอยู่ๆคุณมาปรับนะคะเพื่อเป็นตัวเครื่องดื่มเชคนะคะคุณจะมีสัดส่วนของอาหารที่ถูกควบคุมและมีปริมาณที่ลดลงเพราะฉะนั้นระบบขับถ่ายของคุณอาจจะมีปัญหาในสัปดาห์แรกคุณไม่ต้องตกใจนะคะแต่ผ่านพ้นช่วงระยะเวลาหนึ่งไปร่างกายจะค่อยๆปรับตัวได้เองนะคะเพื่อทำให้ระบบขับถ่ายของคุณกลับมาสู่ปกตินะคะแต่ในสัปดาห์แรกนะแนะนำให้ทุกๆคนกินผักกินผลไม้ดื่มน้ำให้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อดูแลระบบขับถ่ายของคุณและทำให้คุณได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและไม่หิวระหว่างมื้อระหว่างวันนะคะบางคนกินเชคตอน 5-6 โมงแล้วเดี๋ยว 4 ทุ่มนะคะก็จะมาเปิดตู้เย็นกันเป็นกันทุกคนนะคะเราก็เปิดตู้เย็นมาขอให้เปลี่ยนจากชานมไข่มุกนะคะเปลี่ยนจากหมูกระทะที่แช่อยู่ในตู้เย็นนะหรือเปลี่ยนจากทุเรียนนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็มีประโยชน์อาจจะแช่สลัดผักเอาไว้สักชามนึงนะคะเป็นสลัดน้ำใสหรือเป็นผลไม้นะคะยกตัวอย่างเช่นแก้วมังกรฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพของคุณเพิ่มเติมได้เลยนะคะตัว TR90 Shake นะคะจะมีพลังงานเพียงแค่210กิโลแคลอรี่นะคะซึ่งเราบวกลบคูณหารเอาไว้แล้วนะคะเพื่อให้1ซองนี้เป็นปริมาณเพียงเท่านี้และเพียงพอก่อนที่คุณจะนอนนะคะบางคนนะคะชอบกินอาหารดึกๆตอนกลางคืนแคลอรี่มากมายเต็มไปหมดหลังจากนั้นเราก็ไปนอนมันจึงเกิดพลังงานสะสมนะคะและทำให้เราอ้วนมีส่วนเกินของไขมันต่างๆในตอนกลางคืนนะคะเราเปลี่ยนเป็นตัวเชคซะนะคะเพื่อทำให้ควบคุมปริมาณแคลอรี่ของคุณก่อนที่คุณจะนอนนะคะเพราะฉะนั้น210กิโลแคลอรี่นะคะจะเป็นพลังงานที่คุณนั่งหายใจเฉยๆกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของคุณจะย่อยมันไปจนหมดในระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะก็จะไม่มีพลังงานส่วนเกินในตอนที่คุณนอนนะคะยกเว้นแต่ว่าคุณไปกินผักคุณไปกินผลไม้อื่นๆเพิ่มเติมนะคะแต่ก็สามารถทานเพิ่มได้แต่เลือกหน่อยบางคนเลือกกินผลไม้เพิ่มเติมแต่ผลไม้เป็นทุเรียนนะคะผลไม้เป็นเผือกข้าวโพดมันแบบนี้นะคะไม่ใช่ผลไม้นะทุกอย่างที่พูดไปเป็นแป้งล้วนๆเลยนะคะคุณจะได้น้ำตาลคุณจะได้คาร์โบไฮเดรตเยอะแยะมากมายพลังงานค่อนข้างเยอะนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงซะ วิธีการทาน TR90 Shake นะคะ1ซองให้คุณผสมกับน้ำเย็นนะคะปริมาณ240มิลลิลิตรนะคะเขย่าในอุปกรณ์ที่เราแถมให้คุณใน1เซตของโปรโมชั่นนะคะหรือบางคนถนัดคนถนัด shake หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็พยายามละลายในน้ำเย็นแล้วกันเพื่อให้มันละลายได้ง่ายแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะรูปภาพนี้นะคะนัดไม่ได้มาเพื่อจะมาบอกว่า TR90 Shake คือผลิตภัณฑ์ที่คุณกินแล้วรูปร่างของคุณจะดีนะคะผลิตภัณฑ์ทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะคุณกินจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้กระบวนการเผาผลาญของคุณเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่จะดีที่สุดนะคะเมื่อคุณเอาจิ๊กซอว์ทั้ง3ส่วนนี้มาผนวกรวมกันนั่นแปลว่าคุณจะต้องมีแผนโภชนาการและแผนการออกกำลังกายที่ดีด้วยนะคะคุณจะต้องมีแผนโภชนาการนั่นคือคุณจะต้องดูแลในสัดส่วนของมื้ออาหารอย่างที่นัดบอกนะคะหลังจากนี้ไปปรับในแง่ของการเพิ่มอาหารในมื้อเช้านะคะกินให้เยอะได้ไม่เป็นไรอนุญาตแต่ไปลดสัดส่วนของไขมันลดสัดส่วนของแป้งข้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำตาลลงนะคะมื้อเที่ยงก็ปรับลดปริมาณลงมาหน่อยแต่ในมื้อเย็นขอเลยนะคะให้เป็น TR90 Shake ดูแลคุณนะคะส่วนในแง่ของการออกกำลังกายถ้าวันนี้คุณไม่ชอบออกกำลังกายคุณก็เริ่ม